โอเคค่ะ มีน้องส่งเข้ามาว่า ครูขาเพจของหนูมันขึ้นไม่ปรากฏต่อสาธารณะ ถ้าขึ้นแบบนี้จะต้องแก้อย่างไรคะ ง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกไปดูที่เพจก่อน เพจไหนเอ่ย กางเกงยีนปลีกส่ง อันนี้นะ ไม่ปรากฏต่อสาธารณะนะคะ ไปดูที่การตั้งค่าค่ะ จึงแล้วตรงนี้ค่ะ แสดงเพจหน้าถูกยกเลิกเผยแพร่กดแก้ไขค่ะ กดตรงนี้ค่ะ กดแก้ไขแล้วกดเข้าไปเผยแพร่เพจนะคะ เผยแพร่เพจแล้วอ่ะ บันทึกการเปลี่ยนแปลง แค่นี้เองนะคะ เผยแพร่เพจแล้ว อันเนี้ยนะคะ ใช้งานได้แล้วค่ะ เพราะถ้ามันขึ้นว่าเพจของคุณไม่สามารถนะคะ ปรากฏต่อสาธารณะ จะไลฟ์สดจะอะไรยังไงเนี่ย มันก็ไลฟ์สดไม่ได้นะคะ แต่ก็โพสต์ได้นะ แต่ไลฟ์สดไม่ได้ แต่อันนี้นะคะ พอแก้เสร็จก็เรียบร้อย แล้วก็ไปดูอีกเพจหนึ่งค่ะ เพจนี้นะคะ ตั้งค่า แล้วก็ไปดูหน้าถูกยกเลิกการเผยแพร่กดแก้ไขเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่ถ้าบอกขึ้นว่าเพจของคุณยกเลิกการเผยแพร่โดย Facebook แล้ว เรียบร้อยนะคะ มีช่องให้กดอุทธรณ์ทางออกสุดท้ายเลยนะคะ อุทธรณ์เข้าไป กดเข้าไปเลย แล้วนะคะ คุณไม่เห็นด้วยกับคำตัดสินตามปกติแล้วเราจะให้โอกาสคุณในการส่งคำขอให้เรานะคะ ตรวจสอบเนื้อหานะ แต่เนื่องจากโควิด-19 เนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลดลงนะคะ สรุปให้เลยเนาะ ทีนี้เมื่อกดอุทธรณ์ปุ๊บพอกดปิดจึงทางเดียวค่ะ คือได้ก็คือได้มา ไม่ได้ก็คือเพจนี้ก็ปลิวไปเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะปลิวไปเลยถ้าเรากดเนาะยังไงแล้วนะคะ ถ้า Facebook ตัดสินมาแล้วก็ยากอยู่นะคะ อันนี้ครูยังไม่กดนะคะ เดี๋ยวต้องแจ้งน้องก่อนนะคะ เพราะถ้ากดไปเพจปลิวไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่โอเคเนาะ เพราะยังไงครูรู้อยู่แล้วแหละว่ายังไงเพจนี้ต้องปลิว ถ้าครูไม่กดปลิวอยู่แล้วค่ะ แต่อยู่ที่ช่วงเวลานะคะว่าจะนานมากน้อยแค่ไหนยังไงก็ไม่เหลือเพจนี้นะคะ อ่ะโอเคนะคะหวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ